แลบนี้จะเป็น แลบการทดลองที่ สิบเอ็ด นะ ชื่อ การทดลองการวัดอัตราการไหลนะครับ การทดลองการวัดอัตราการไหลเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะมาหัด ใช้ เครื่องมือวัดอัตราการไหลในท่อกันนะครับ ในระบบท่อปิดนะครับ ว่านอกจากเราจะวัดแบบการตวงธรรมดาแล้วเนี่ยมันมีเครื่องมืออะไรบ้างที่เราเอาไปติดตั้งในในท่อเลยนะครับ แล้วก็สามารถแปลงออกมาเป็นอัตราการไหลได้เลยนะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของมันก็คือเข้าใจวิธีการวัดอัตราการไหล ผ่านเครื่องมือชนิดต่างๆนะครับ สามารถคำนวณอัตราการไหล ผ่านเครื่องมือวัดชนิดต่างๆได้นะครับ ก็คือมันมีหลายเครื่องมือเนาะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตามคร่าวๆนะครับ เนี่ยเครื่องมือวัด อัตราการไหลก็คือน้ำก็จะไหลเข้ามาวนเวียนไปตามท่อเนี่ยนะครับ เครื่องมือวัดอัตราการไหลที่ติดก็คือตรงที่มีหลอดเนี่ยนะพวกนี้แหละนะครับ อย่างคู่นี้ คู่นี้ คู่นี้อย่างเงี้ยนะครับ เรา วัดผลต่างของแรงดันแล้วก็ คำนวณออกมาเป็นอัตราการไหลได้ หรือบางจุดก็วัด วัด total head เลยไม่ได้วัดแรงดันอย่างเดียวนะครับ ก็คือวัดแรงดันบวกกับ velocity head นะ ก็สามารถคำนวณแปลงออกมาเป็นอัตราการไหลได้ เพราะถ้าเรารู้ ความเร็วเนี่ยเราก็แปลงออกมาเป็นอัตราการไหล ก็คือทุก ทุกเครื่องมือเนี่ยใช้วิธีการ เทคสมการพลังงานเข้าไปนะครับ สมการเบอร์นูลี แล้วก็ เปลี่ยน คำนวณออกมาเป็นค่าความเร็วนะ พอได้ความเร็วแล้วก็เอาไปคูณกับพื้นที่หน้าตัดก็ได้อัตราการไหลนั่นเอง นะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ยเราจะวัด วัด อัตราการไหลอยู่ด้วยเครื่องมือพื้นฐานอยู่สามตัวนะครับ นะชุดอุปกรณ์ทดลองนี้ก็จะ ประกอบไปด้วยปั๊มนะครับ ปั๊มนี้ต้องมีอยู่แล้วก็คือ เราจะไม่ต้องไปใช้โต๊ะชลศาสตร์ละนะครับ อันนี้ก็คือจะมีปั๊มแล้วก็มีถังเก็บน้ำอยู่ในตัวนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีปั๊มมีถังเก็บน้ำ มีเกจวัดความดัน นะครับ มีมานอมิเตอร์ มานอมิเตอร์นี้ก็ใช้วัด ระดับความดันอย่างที่บอกนะครับ มี orifice meter นะครับ เวนจูรี่มิเตอร์ แล้วก็มี เครื่องมือวัดแบบท่อปิโตนะครับ pitot tube เนี่ยนะครับ ทำด้วยอะคริลิกใสขนาดเท่าไหร่ก็คือตามที่กำหนดนี้นะครับ หน้าตาของอุปกรณ์มันก็คือโต๊ะตัวนี้นะครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้ นี่ นะครับ อุปกรณ์ของมัน นี่เห็นไหมครับ แต่ละตัวก็จะไหลเข้ามา อันนี้ก็จะเป็น orifice นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น venturi ตัวนี้ก็คือปิโต นะครับอ่า ก็จะมีตัวมาตรวัดอัตราการไหลอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้มาตรวัดอัตราการไหล แล้วก็มี ตัวถังเก็บปริมาตรน้ำสามารถอ่านน้ำได้นะครับ สามารถวัดอัตราการไหลที่ไหลจริงลงมาเนี่ยด้วยการ จับปริมาตรแล้วก็วัดเวลานะครับ อ่ามาดูทฤษฎีกันนะครับ ก็คือเราจะทำยังไงวัดอัตราการไหลผ่านอุปกรณ์แบบต่างๆนะ อันดับแรกก็จะเป็นมาตรวัดแบบ orifice หรือรูคอดนะครับ เป็นมาตรวัดแบบ เจาะใส่แผ่น plate เข้าไปเลยนะครับ กั้นการไหลไว้แล้วก็เจาะรูแบบ คมๆเนี่ยนะครับ ไอ้แผ่นนี้มันก็จะบางนะ มันก็จะกลายเป็นรูคมๆอ่ามันก็จะมีอัตราการไหลไหลผ่านนะ น้ำไหล น้ำไหลจากทางซ้ายไปทางขวานะครับ สังเกตดูเราจะใช้เลขหนึ่งตรงทางเข้าและเลขสองตรงทางออกนะครับ หลักการการวัดอัตราการไหลก็คือเราจะคำนวณความเร็วนะครับ เราจะคำนวณความเร็วโดยใช้สมการเบอร์นูลี หรือสมการพลังงานนั่นแหละมาคำนวณนะครับ โดย take สมการเบอร์นูลีที่หน้าตัดที่หนึ่งกับสองก็คือก่อนเข้ากับ ที่ทางเข้ากับทางออกนั่นเองนะครับ โดยถ้าเราสังเกตดูเห็นไหมครับ เราจะติดท่อ มาโนมาโนมิเตอร์เนี่ยเข้าไป ตรงทางเข้ากับทางออก เพื่อที่จะวัดแรงดันนั่นเอง หรือวัดความดันของน้ำที่อยู่ใน ในท่อหน้าตัดตรงตำแหน่งใดๆเนี่ยนะครับ ดังนั้นเราวัดที่ทางเข้ากับทางออก ดังนั้นสิ่งที่เราได้มาก็คือเราจะได้ pressure head ใช่ไหมครับ ตรง ตรงหน้าตัดทางเข้ากับทางออกเห็นไหมครับ ได้ pressure head ทางเข้า pressure head ทางออก แล้วก็จะมี velocity head ที่ทางเข้า velocity head ที่ทางออก เราจับเท่ากันก็คือเรามีสมมติฐานว่า ไม่เกิดการสูญเสียเห็นไหมครับ ถ้าถ้าจับพลังงานสองอันเนี้ยนะครับ ถ้าจับเท่ากัน แสดงว่าเรามีสมมติฐานว่ามันไม่เกิดการสูญเสียพลังงานใช่ไหมครับ ระหว่างจุดที่หนึ่งไปจุดที่สอง แต่จริงๆมันมีการสูญเสียนะ เพราะว่า มันมีรูคอดใช่ไหมครับ มันเกิดเปลี่ยนทิศทางการไหล มันไหลมาเต็มท่ออยู่ดีๆนะครับ มันถูกบีบ มันก็น้ำก็พยายามที่จะบีบตัวเข้ามา ตรงนี้เองมันก็จะเกิดการสูญเสียนะครับ ดังนั้นการสูญเสียตัวนี้มันก็จะไปโผล่ในสมการในรูปแบบของ factor ตัวหนึ่งนะ เป็นเป็น orifice เป็น รวมกันแล้วก็จะกลายเป็น factor อัตราการไหลนะครับ หรือ discharge coefficient เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับงั้นเบื้องต้นเราสมมุติว่าไม่มี loss ก่อนนะถ้าไม่มี loss เราก็สามารถ คำนวณ ความสัมพันธ์ระหว่าง pressure กับ velocity ได้เห็นไหมครับ ตามตามรูปนี้เห็นไหมครับ gamma G อะไรพวกนี้เรารู้เนาะ pressure เรารู้จากการวัดเห็นไหมครับ วัดได้ละ velocity เราก็ ตอนนี้เราไม่รู้สักตัว แต่เราเอาสมการ ความสัมพันธ์อีกตัวหนึ่งมาช่วยก็คือสมการ continuity นั่นเองนะครับ สมการ continuity equation มาใส่นะ นี่ก็คือสมการ คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว สอง ใช่ไหมครับ ก็คือ วี เอ หนึ่ง เท่ากับ V A สอง เนาะดังนั้นเรารู้ความสัมพันธ์ระหว่าง V หนึ่ง กับ V สอง แล้วก็ตัดตัวแปรออกไปได้ตัวหนึ่งนะครับดังนั้นเอา V สอง ที่อยู่ตรงนี้นะครับ V สอง ตัวนี้ แทนค่าให้อยู่ในรูปของ V หนึ่ง ก็มาใส่ตรงนี้นะครับดังนั้น สังเกตดูนะครับสมการ เราก็ย้ายข้างสมการนะแทนค่าไปย้ายไปย้ายมานะครับก็จะได้ความสัมพันธ์ ของ V ดังนี้เห็นไหมครับดังนั้น V หนึ่ง ก็สามารถหาค่าได้จาก lab ละ เห็นไหมครับหาค่าได้จาก lab ละ ลักษณะนี้นั่นเองเห็นไหมดังนั้นความเร็วที่ได้ออกมาจริงแล้วจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็คือจะขึ้นอยู่กับผลต่างของแรงดัน นะครับเห็นไหม pressure P P หนึ่ง ส่วนแกมมาลบ P สอง ส่วนแกมมาตัวนี้ก็คือระดับความแตกต่างของ pressure head นั่นเองนะครับแล้วก็ สอง จี แล้วก็ เอ หนึ่ง เอ สอง ก็คือหน้าตัดของท่อที่ทางเข้ากับทางออกนะครับอ้าวอันนี้อาจารย์พิมพ์ผิดตก ตัวนี้ต้องเป็น เอ สอง นะครับตามตามตัวนี้เนาะหลังจากเรา รู้สมการ continuity ใช่ไหมเราแทนค่าเข้าไปนะครับเราก็จะได้ V นะครับความเร็วที่ทางเข้าดังนั้นพอเรารู้ V เราก็จะ สามารถคำนวณหา อัตราการไหลได้ละเห็นไหมครับเราก็เอา V ไปคูณกับ area นะครับนี่ก็คือ area เนาะนี่ก็ V ที่ได้เมื่อกี้นะครับนี่ เอ สอง ถูกต้องแล้วนะครับดังนั้นสมการนี้ถ้าเราสังเกตดูก็คือ มันยังไม่ได้คิด loss อย่างที่อาจารย์บอกตรงนี้นะครับว่าจริงๆการสูญเสียมันจะเกิดขึ้นมันจะไม่ได้เท่ากันเนาะพลังงานสองข้างนะครับดังนั้นเราก็มีการปรับค่านะครับ อ่ะเอา A A ก็คือ pi d กำลังสองส่วนสี่แทนค่าเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็คูณ สูตรนี้เนาะ delta H ก็คือ อ่าผลต่างของ ระดับในมโนมิเตอร์นั่นเองนะครับส่วนตัวนี้ก็คือ แปลงสมการเนาะค่าคงที่ตัดค่าคงที่ก็ได้ d หนึ่งกำลังสี่ส่วน d สองกำลังสี่นะครับ อ่ะสังเกตดูมันจะมี เทอม ซี ศูนย์ ตัวเนี้ยเข้ามาคูณเห็นไหมครับ ซี ศูนย์ ตัวนี้เขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์อัตราการไหลแบบ orifice แบบรูคอดเนี่ยอันนี้เป็นตัว O นะครับ คูณเข้าไปเพื่ออะไรเพราะว่า ความเร็วที่ได้จากตรงนี้จริงๆแล้วมัน ไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะคิดได้เยอะไปนะมันต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นดังนั้นความเร็วตัวนี้มันก็จะลดลงไปนะครับพอมันลดลงไปปั๊บ เขาก็เอาตัวชดเชยมาที่ไม่ได้คิดค่าการสูญเสียใช่ไหมครับมาใส่ อยู่ในรูปของสัมประสิทธิ์พูดง่ายๆว่าอัตราการไหลตัวนี้ที่ได้เนี่ย มันจะมีค่าสูงเกินจริงนะครับต้องต้องคูณ factor เข้าไปตัวหนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมี loss เยอะนะครับ ค่า factor ตัวนี้มันก็จะคูณลดปรับลงไปเยอะนะเราก็จะดูง่ายๆเลยเดี๋ยวตัววัดอัตราการไหลเครื่องวัดของเราแต่ละตัวเนี่ยมันมี loss ไม่เท่ากันนะครับ บางตัวก็ มี loss มากสัมประสิทธิ์มันก็จะ ทำให้สัมประสิทธิ์ตัวนี้มีค่าต่ำ เนาะคืออัตราการไหลจะถูกลดทอนไปเยอะแต่ถ้าตัวไหนมี loss น้อยสัมประสิทธิ์ตัวนี้ก็เข้าใกล้หนึ่งนะครับเข้าใกล้หนึ่งก็ก็คือสัมอัตราการไหลก็มีค่าเข้าใกล้ตัวที่ยังไม่ได้คูณนั่นเองนะก็จะอัตราการไหลก็จะมีค่าเยอะพูดง่ายๆนะครับ ดังนั้นใน lab นี้ก็คือเราก็ทำการวัดนะวัดอัตราการไหล วัดอัตราการไหลตรงนี้ นะครับ ที่ถังวัดปริมาตรนะแล้วก็วัดผลต่างของ pressure head ตัวนี้นะครับ แล้วก็ D พวกนี้ก็แทนค่าตามสมการเนาะเราก็จะรู้ค่าดังนั้น เราก็จะย้ายข้างหาค่า ซี ศูนย์ นั่นเองนะครับเอาทั้งหมดนี้ไปย้ายไปหารตัวนี้เราก็จะรู้ ซี ศูนย์ ดังนั้น ซี ศูนย์ ก็คือตัวสัมประสิทธิ์ ของอัตราการไหลแบบ เครื่องวัดแบบรูคอดนั่นเองอ่าอันนี้ก็คือวิธีการ คำนวณหาค่า ซี โอ ของเรานะครับ ซี โอ อ่า ส่วนมาตรวัดแบบอันต่อไปเราก็หาคล้ายๆ ซี โอ เมื่อกี้แหละครับแต่เราหาเป็น ซี วี นะเขาเรียกว่า Venturi Meter นะครับนั่นก็เลยเป็น ซี วี นะเห็นไหม ซี วี ก็คล้ายๆกับ ซี โอ นั่นแหละก็คือ พอมันมีการเปลี่ยนแปลง พื้นที่หน้าตัดการไหลเนี่ยมันก็จะทำให้ pressure เนี่ยมีค่าแตกต่างเห็นไหมครับดังนั้นอย่างจุดนี้หน้าตัดมันใหญ่ใช่ไหมครับ มาตรวัดแบบ Venturi เนี่ยก็คือมันใช้วิธีเปลี่ยนขนาดหน้าตัดให้คอดเล็กลง โดยแบบไม่ได้ฉับพลันนะครับมันแบบค่อยๆมี slope ลงมาแล้วก็ค่อยๆกลับขยายใหญ่ไป นะครับด้วย slope ที่น้อยลง แล้วก็ปรับให้ท่อเป็นขนาดเดิมนะครับดังนั้น มาตรวัดแบบชนิดนี้ก็คือใช้หลักการเดียวกันเลยคือ take สมการเบอร์นูลีที่สองหน้าตัด ดี หนึ่ง กับ ดี สอง เนี่ยนะครับแล้วก็ย้ายข้างสมการสังเกตดูมันก็ได้สมการเดิมเมื่อกี้แหละเหมือน orifice เมื่อกี้นะครับเหมือนกันทุกอย่างก็คือระดับเห็นไหมครับตัวนี้เป็น pressure head นี่ velocity head นี่ pressure head นี่ velocity head เช่นกันมันก็มีสมมติฐานว่าไม่มีการสูญเสียแต่จริงๆมีเห็นไหมเพราะว่ามันมีการคอดรูคอดเข้าไป เหมือนแลบที่เราเรียนเรื่อง การสูญเสียที่ข้อต่อและข้องอคล้ายๆกันนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทางการไหลใช่ไหมครับถ้าเปลี่ยนมากก็มี loss มากเปลี่ยนน้อยก็มี loss น้อยดังนั้นอันนี้ก็มี loss เกิดขึ้นดังนั้นเส้นพลังงานมันจะไม่ได้เป็นเส้นอย่างนี้มันจะ drop ลงไปมันจะเอียงลงไปหน่อยนึงดังนั้นการสูญเสียตัวนี้เขาไม่ได้คิดเขาก็เลยเอามาคิด ในรูปแบบของ ซี วี ตัวนี้นั่นเอง นะดังนั้น ตัว Venturi เนี่ยเราก็ทำเหมือน orifice นั่นแหละ อ่านค่าอัตราการไหลตัวเดิมเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอาทั้งหมดนี้นะครับไปหารฝั่งนี้เราก็จะได้ค่า ซี วี นั่นเองนะเพราะเราอ่านระดับแล้วเนาะมาใส่ตรงนี้ เราก็ดูหน่วยดีๆนะครับ เราก็แทนเป็นเมตรหรือเป็นเซนก็ปรับให้มันดีนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะทำให้มันเป็นเมตรเนาะ เพื่อความสะดวก แล้วก็ย้ายข้างมานะครับ ดังนั้นก็จะได้ ซี วี ออกมา อ่าดังนั้นถ้าเราเดาเนี่ยเราก็จะน่าจะรู้แล้วว่า ซี วี กับ ซี โอ เมื่อกี้นะครับ อันไหนจะมีค่ามากค่าน้อย นะ อย่างที่อาจารย์อธิบาย เดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับ ถ้ามันมีค่าน้อยแสดงว่ามันมี loss เยอะอย่าง orifice เนี่ยเห็นไหมครับ มันตีบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย มันไหลมาปุ๊บชนตรงนี้ เราค่อยเลี้ยวเข้านี่ตรงเนี้ย อย่างเงี้ยมันก็จะมีค่า loss เยอะ เพราะนั้นมันก็จะฟ้องออกมาที่ค่า ซี โอ เนี่ยจะมีค่าต่ำนะ ส่วนถ้า ซี วี จะมีค่าเข้าใกล้ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เพราะว่ามัน มันมีการลาดลงไปเนี่ยนะครับ มัน มันมีการสูญเสียการบิดเปลี่ยนแปลงทิศทางการไหลมันมันไม่กระทันหันเหมือน ซี โอ นั่นเองนะครับ ลักษณะนี้นะ ส่วน มาตรวัดอันสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว pitot tube เนี่ยนะครับ pitot tube เนี่ยจะมี ลักษณะแตกต่างจากมาตรวัดสองอันแรกเมื่อกี้นะ เราสังเกตดูสองอันแรกนี่เมื่อกี้จะใช้วิธีการเปลี่ยนขนาดหน้าตัดใช่ไหมครับ เปลี่ยนจากขนาดหน้าตัด เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เนี่ยหน้าตัดจะไม่เท่ากัน แต่อันนี้เราดูนะครับ อ่า อันนี้เราดู มีหน้าตัดเดียวแหละ นะครับ เราสังเกตดู แต่เมื่อเราพิจารณาสองจุดนะสองจุดเพื่อให้มันมี วัดผลต่างตัวนี้เนาะเป็นหนึ่งกับสองนะ จริงๆแล้วหนึ่งก็คือหน้าตัดธรรมดานี่เนาะ หน้าตัดธรรมดาสองก็คือ หน้าตัดธรรมดาเหมือนกัน แต่วัด มีจุดที่เอาท่อตัวเนี้ยนะครับ ต่อตรงนี้นะครับ นะ ผลผลต่างหลักการของมันก็คือถ้าเราวัดแรงดันเฉยๆนะครับ เราจะเจาะที่ผิวท่อแบบนี้นะ เป็นเราเรียกว่ามานอมิเตอร์นะมานอมิเตอร์เนี่ยเราเจาะผิวท่อแล้วก็ต่อท่อเข้าไป ธรรมดา ดังนั้นสิ่งที่วัดได้ก็คือ pressure head เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวที่วัดได้นี่คือ pressure head นะ ที่มันพุ่งขึ้นไปจาก diameter ถึงตรงเนี้ยระดับเนี้ยเขาเรียก pressure head อ่า ตรงนี้ก็คือจุดที่ความเร็วเป็นศูนย์นะถ้าเราสังเกตดูถ้าเป็น วัดแบบ pressure ปกติเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีความเร็วเป็นศูนย์เห็นไหมน้ำก็ไหลไปปกติของมันใช่ไหมครับ ดังนั้นมันจะวัดเฉพาะแรงดันความดันนะ น้ำที่ไหลๆมาพอมามาถึงตรงนี้น้ำจะไหลเข้าท่อไป แล้วก็ พอพอมันได้ สมดุลกันและระหว่างแรงนี่กับแรงที่ลงมานี่ มันก็จะน้ำตรงนี้ก็จะไม่ไหลนั่นเองนะครับ น้ำในท่อนี่ก็จะนิ่งถูกไหมถ้ามันไหลมันก็ต้องพุ่งออกไปใช่ไหม ถ้ามันนิ่งอยู่อย่างนี้แสดงว่าระดับคงที่อย่างนี้แสดงว่ามัน ในส่วนนี้น้ำไม่ไหลแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้พอน้ำไม่ไหลมันก็ตรงนี้เขาเรียก stagnation point จะเป็นจุดที่ จะเป็นจุดที่ความเร็วเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ดังนั้นพอความเร็วเท่ากับศูนย์สิ่งที่วัดได้ขึ้นไปเนี่ยที่เหนือที่สูงกว่าตรงนี้เนี่ย อันนี้มัน pressure head ใช่ไหมครับ ดังนั้นส่วนที่วัดสูงขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เป็น total head ดังนั้นส่วนที่ได้เพิ่มมาเนี่ยก็คือ velocity head นั่นเองนะเห็นไหมมันก็คือวัดจุดเดียวกันนะสังเกตไหมตรงนี้วัด pressure head ได้แค่นี้ แต่ตรงนี้เอาเอาท่อไปวัดปุ๊บมันก็ขึ้นมานี่ ดังนั้นผลต่างเนี่ยได้เป็น velocity head เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเทียบ P ไม่ต้องไปเทียบ สอง หน้าตัด เอ หนึ่ง เอ สอง ละ คือหน้าตัดเดียวนี่แหละ แต่วัด pressure head ทีหนึ่งแล้วก็วัด total head ทีหนึ่งเอามาลบกันนะครับ มันก็จะได้เป็น velocity head นั่นเอง ดังนั้นตัวนี้สองตัวนี้ลบกันนะครับ ระดับตัวนี้ลบตัวนี้มันจะได้ velocity head เห็นไหมครับ velocity head ก็คือ h เท่ากับ v กำลังสองส่วน สอง จี ก็คือสมการนี้เห็นไหม h ตัวนี้คือ v กำลังสองส่วน สอง จี จะย้ายข้างหาค่า v เพื่อเอามาแทนคูณกับ area ใช่ไหม อันนี้คือ v พจน์เนี่ย v ก็คือ square root สอง gh นั่นเองเนี่ยนะเอาเอาเอาตัวนี้เป็น h เนาะ h สองลบ h หนึ่งตัวนี้เป็น h ก็คูณกับ สอง จี แล้วก็ถอด square root นะครับนะมันก็จะได้ตัวเนี้ย square root สอง gh อ่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือความเร็วที่วัดได้จากหัวความเร็วตัวนี้ ก็ไปคูณกับ area นะครับ พื้นที่การไหล พื้นที่หน้าตัดการไหล แล้วก็เช่นเดิมก็เอาไปคูณกับสัมประสิทธิ์ตัวหนึ่งเพื่อปรับให้มันใกล้เคียงกับของจริงนะตัวนี้ก็จะมี loss เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมมันไหลๆมา มันก็เกิดการสูญเสียใช่ไหมดังนั้นอัตราการไหลตัวนี้เนี่ยที่ได้ออกมาจะมีค่ามากกว่าอัตราการไหลจริง แต่ไม่มากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกิด loss อะไรมาก มันไม่ได้เปลี่ยนหน้าตัดการไหลไม่ได้อะไรนะครับ เพียงแต่มันมีสิ่งกีดขวางนิดหน่อยอาจจะมี loss ที่เกิดขึ้นในการไหลในท่อเส้นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นมันก็เลยสัมประสิทธิ์ตัว ซี พี เนี่ยจะค่อยจะเข้าใกล้หนึ่งมันมันจะอยู่มันจะอยู่ใกล้เคียงกับ ซี วี เนี่ยนะครับ ดังนั้นในการทดลองถ้าเราเข้าใจทฤษฎีแบบนี้เราก็จะสามารถเข้าใจความหมายของตัวแปรเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเวลาทำออกมาเนี่ยเราก็วัดนะครับสามตัวเนาะวัด ซี โอ ในแลบนี้นะครับทำแค่ สาม อย่างเนี่ยแหละ Orifice อันหนึ่งนะครับ Venturi ก็วัด ซี วี แล้วก็ Pitot tube ก็วัด ซี พี อ่าเอาทั้ง สาม ตัวนี้มาเขียนกราฟแล้วก็มาสรุปทำประมาณ ห้า ครั้งนะครับ ห้า การทดลองคือเปลี่ยนอัตราการไหลไปเรื่อยๆนะแล้วก็มาพอดเส้นกราฟดูว่าถ้าอัตราการไหลเปลี่ยนค่าสัมประสิทธิ์พวกนี้จะเปลี่ยนไหมมันก็เปลี่ยนไม่มากนะครับ อาจจะดิ้นขึ้นดิ้นลงบ้างนิดหน่อย แต่ถ้าดูแนวโน้มเปรียบเทียบกัน สาม อันเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะว่าไหนอันไหนมีค่าต่ำสุดอันไหนสูงสุดอะไรเงี้ยนะครับดังนั้น อ่าแล้วก็คำนวณเนาะเอาอัตราการไหลสัมประสิทธิ์แล้วก็เขียนกราฟนะอย่างที่บอกนี่คือกราฟที่ได้จากผลทดลองโดยทั่วไปก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่สังเกตดูเขาวัดเยอะมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเขาวัดสิบจุดเนาะ เวลาเราทำเราอาจจะวัดแค่ห้าจุดก็ได้นะครับเพราะเครื่องมือบางทีเราวัดละเอียด เราวัดหลายจุดมันค่อนข้างยากนะครับ เราก็ทำห่างๆดังนั้นเราก็จะได้สามเส้นนะดังนั้นอาจารย์ ยกตัวอย่างให้ดูอันนี้คือของจริงนี่แหละนะครับ เราจะเห็นว่า สัมประสิทธิ์มันต้องอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะมันจะไม่เกินหนึ่งนะถ้าคำนวณออกมาเกินหนึ่งแสดงว่าเราทดลองอาจจะมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนอะไรสักอย่าง มันเพราะมันเป็นสัมประสิทธิ์เอาไว้ลดค่าอัตราการไหลนะสัมประสิทธิ์อัตราการไหลเนี่ยมันไม่ได้เอาไว้คูณเพิ่มนะครับดังนั้นมันก็จะต้องเป็นค่า ลดดังนั้นพอลดปุ๊บก็จะต้องน้อยกว่าหนึ่งนะครับดังนั้นสังเกตดูอะไรต่ำสุดครับก็คือ ซี โอ เพราะมันเปลี่ยนหน้าตัดการไหลแบบฉับพลันนั่นเองเห็นไหมมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหก ส่วนเวนจูรี่กับปิโตเห็นไหมครับ ก็จะมีค่า ใกล้ๆกันเห็นไหมมีการสูญเสียใกล้เคียงกันซึ่งอยู่เกิน ศูนย์จุดเก้า ไปเนี่ยนะครับ ศูนย์จุดเก้า ถึงหนึ่ง มันใกล้ๆหนึ่งเลยคือแทบจะไม่เกิดการสูญเสียนั่นเองนะครับมีก็มี บ้างเล็กน้อยนะก็คือเห็นไหมอันนี้เรา vary อัตราการไหลแล้วก็เอาสัมประสิทธิ์มาพอตเป็นแกน y นะอัตราการไหลมีหน่วยเป็นลิตรต่อนาทีเอาพอตเป็นแกน x นะ ก็ทำออกมาแล้วก็สรุปแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นในแลบนี้เนี่ยก็จะให้ทำให้เราเช็คอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ทำกราฟเส้นนี้เนื่องจากว่าเรามีวัดตัวกระโดดไปอันแรกก่อน วัดอัตราการไหลโดยมาตรวัดตัวนี้ด้วย นะครับ มาตรวัดตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการตรวจสอบว่ามาตรวัดมันวัดได้ใกล้เคียงกับปริมาตรอัตราการไหลจริงไหมนะครับเพื่อให้เราได้เรียนรู้กัน ทดสอบเหมือนคาลิเบตมาตรวัดตัวนี้ว่ามาตรวัดตัวนี้มันถูกต้องไหมโดยวัดอัตราการไหลจริงที่ออกไปตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเหมือนถังวัดอัตราการไหลนะครับจะมี มีปริมาตรเป็นลิตรบอกไว้ตรงนี้ขึ้นมากี่ลิตรเราก็จับเวลาเหมือนที่ทำทุกทีนะครับตัวนี้เป็นตัวตัวปล่อยน้ำลงถังข้างล่างอ่าแล้วก็จับ วัดปริมาตรตัวนี้กับวัดปริมาตรตัวนี้เอามาเปรียบเทียบกันนะเอาตัวนี้เป็นแกน x คือตัวที่เราเชื่อถือได้ตัวที่เราวัดได้จริงเนาะส่วนตัวนี้ตัวที่เป็นตัว มาตรวัดแบบสำเร็จรูปเราก็จะไปวัดสองอันนี้แล้วมาเทียบกันในแบบนี้นะครับในตารางแบบนี้ก็คือตัว water meter นะครับแล้วก็ measuring tank นะครับ อ่า water meter กับ measuring tank ดูว่า มันได้เส้น สี่สิบห้า องศาหรือเปล่านะครับถ้ามัน สี่สิบห้า องศาก็คือมันถูกต้องใช่ไหมครับก็คือ อ่าอย่างเช่นตัวเนี้ยวัด water meter ได้สิบอันนี้วัดที่ ที่ ตัวเครื่องมือวัดสีน้ำเงินเนาะมาตรวัดส่วนตัวนี้ก็คือวัดที่ ถังวัด ปริมาตรเป็นลิตรต่อนาทีลิตรต่อนาทีเหมือนกันนะว่ามันก็ต้องได้แนวโน้มใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยถ้าใกล้เคียงกันคือมันจะได้เส้น สี่สิบห้า องศาเกาะเกาะเส้นนี้นั่นเองอ่าถ้าไม่งั้นถ้ามันไม่ สี่สิบห้า ถ้ามันเอียงลงเอียงขึ้นก็แสดงว่า ค่าของตัว water meter เนี่ยมันเป็นมันเพี้ยนนะตัวที่ถูกต้องก็คือตัวนี้เนาะพอเราวัดจริงวัดปริมาตรจริง นั่นเองอ่าอันนี้ก็เป็น หลักการการเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งอย่างเช่นสมมุติมันเอียงมาอย่างเงี้ยเส้นกราฟเอียงมาข้างล่างนี้นะครับแสดงว่าอันนี้วัดได้มากอันนี้วัดได้น้อยอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าไอ้ตัว water meter เนี่ยวัดวัดเพี้ยนก็คือวัดได้เยอะกว่าค่าความเป็นจริงอันนี้คือค่าความเป็นจริงใช่ไหม อ่าอันนี้แหละดังนั้นก็ใน lab นี้เราก็ทำกราฟอยู่สองกราฟเนาะก็คือกราฟ ซี โอ ซี วี ซี พี อยู่ในกราฟเดียวกัน เพื่อดูแนวโน้มนะครับ แล้วก็กราฟอีกอันหนึ่งก็คือกราฟอัตราการไหลที่วัดได้ จากมาตรวัด นะครับสีน้ำเงินกับอีกอันหนึ่งทางวัดปริมาตรเอามาเทียบกันแล้วก็มาสรุปผลเนี่ยนะครับ เขียนกราฟเทียบอัตราการไหลจากมาตรวัดและอัตราการไหลจากทางปริมาตร ให้ค่าจากมาตรวัดเป็นแกนนอนทางวัดปริมาตรเป็นแกนตั้งนะ หากทั้งสองค่าเท่ากัน แนวโน้มเส้นเฉลี่ยที่ลากผ่านจุดทั้งหมดควรทำมุม สี่สิบห้า องศากับแกนนอนที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้อย่างเงี้ยถูกก็ถูกต้องเนาะถ้าอันไหนอันนึงมากกว่ามันก็จะเอียงไปทางเอียงไปทางชิดแกนนั้นนะครับ ต่อไปเราก็เขียนสรุปมาได้อันที่สองก็คือ สรุปค่า ซี โอ ซี วี ซี พี นะ และวิจารณ์ผลต่างของแต่ละ สัมประสิทธิ์นะครับ พร้อมทั้งเหตุผลและวิจารณ์ค่าแตกต่างอัตราการไหลที่วัดได้จาก มาตรวัดและทางวัดปริมาตรว่ามันถูกต้องไหมยังไง นะครับดังนั้นนี้ก็คือ แลบนี้หมดละนะครับ นี่ก็จะเป็นแลบสิบเอ็ด ของรุ่นพี่พวกเรานะอ่านนี่คืออ่านระดับเห็นไหม นะครับ อ่านระดับน้ำในหลอดทั้งเข้าทางออกทั้งเข้าทางออกทั้งเข้าทางออกเห็นไหมครับมีอยู่สามอุปกรณ์ใช่ไหมมี orifice venturi แล้วก็ pitot เห็นไหมครับปกติมันจะทางเข้าสูงกว่าทางออกใช่ไหมทางเข้าสูงกว่าทางออกเพราะว่าอันนี้หลอดอันนี้หน้าตัดใหญ่นี่หน้าตัดเล็กไง นี่หน้าตัดใหญ่หน้าตัดเล็กหน้าตัดใหญ่ก็จะ pressure เยอะหน้าตัดเล็กก็ pressure น้อย velocity เยอะ pressure ก็น้อยใช่ไหมแต่อันนี้ตรงข้ามเพราะว่านี่วัด pressure นี่วัด pressure head อันนี้วัด velocity head เห็นไหม วัด total head ดังนั้นผลต่างตัวนี้คือ velocity head เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็สังเกตดูแล้วก็ไปใช้งานนะครับดังนั้นนี่ก็ รูปแลบเนาะเราก็บันทึกค่านะครับมีถังวัดปริมาตรวัดอัตราการไหลสองอันนี้นะถังวัดปริมาตรแล้วก็ ตัวมิเตอร์น้ำแล้วก็ไปวัด ระดับทางเข้ากับทางออกของ orifice นะครับ venturi แล้วก็ pitot แค่นี้แหละนะครับเราอาจจะทำสี่ค่าห้าค่าหกค่าเจ็ดค่าอะไรไปเรื่อยๆแล้วแต่นะครับแล้วแต่เครื่องมือวัด มันจะเอื้ออำนวยแต่บางทีมัน control ยากเพราะว่า ตัวระดับน้ำเนี่ยมันเกินหลอดนะครับ อย่างตัวเนี้ยมันอ่านได้ในช่วงนี้มันต้องปั๊มมันต้องทำอะไรหลายอย่าง ถ้าจะอ่านค่าอัตราการไหลสูงๆได้เพราะมันจะไหลเลย มันต้องปั๊มปั๊มปั๊มบางทีอุปกรณ์ชุดนี้มันไม่สามารถปั๊มลมเข้าไปได้เงี้ยมันก็จะบันทึกไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเอาอ่านเท่าที่อ่านได้นะ ดังนั้นอย่างในกลุ่มนี้อ่านได้สี่ สี่ค่านะครับ ก็อ่านนะครับ อ่าอันนี้มีน้ำรั่วนิดหน่อยตรงนี้ก็เลยต้องเอาผ้าพันไว้นะครับ อ่าดังนั้นก็จะเป็น นี่ปรับอัตราการไหลตรงนี้เห็นไหมครับ ดูอัตราการไหลคร่าวๆตอนเราปรับก็ดูตรงนี้นะน้ำก็จะวนผ่านเครื่องมือไหลออก สิ่งที่เราต้องวัดคือปริมาตรตรงนี้ ปริมาตรในถังแล้วก็ระดับในหลอดแค่นั้นแหละนะครับ นี่ก็จับเวลาเห็นไหมครับ วัดปริมาตร จับเวลาเห็นไหมมันก็จะมีปริมาตรเวลาปริมาตรเวลาแล้วก็ผล ระดับหลอดระดับหลอดแล้วก็คำนวณหาผลต่างออกมานะครับ เพื่อที่จะเอาไปคำนวณ นะนี่ก็เป็น ปีที่แล้วนะครับ ก็จะมีสองกลุ่มนะวัดกันไปนะครับ หมดละ อันนี้ก็คือ ตัวอย่างของปีที่แล้วนะครับ พอเราทำผลออกมาเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูผลของ ผลของปีที่แล้วนะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือตารางบันทึกผลนะครับ ที่เราบันทึกมาเนาะก็เอามาทำนะครับ ก็จะได้ สรุปออกมาก็จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ออกมาเห็นไหมสัมประสิทธิ์ออกมา มีสี่ค่าเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่อัตราการไหลสี่ตัวเนี่ยก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มาพอดกราฟเห็นไหมครับ นี่ก็จะเห็นชัดเจนนี่เวนจูรี่อยู่บนเนี่ยปีโตอยู่ ใกล้ๆกันเห็นไหมไม่เกินหนึ่งแล้วก็ orifice ก็ต่ำสุดก็ประมาณ ศูนย์จุดหก ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบ ค่าอัตราการไหลจากสองเครื่องมือนะก็คือจาก มาตรวัดสีน้ำเงินนะ water meter กับอีกอันหนึ่งก็คือถังวัดปริมาตรก็จะเป็นเส้นอย่างนี้เนี่ยถ้าเราพอดอย่างนี้นะแล้วเรา ดูดูใน Excel นะมันก็จะง่ายดีเราดู slope ตรงนี้ได้ มัน slope มันต้องเป็นหนึ่งเพราะหนึ่งมันคือสี่สิบห้าองศาใช่ไหมนี่คือค่า slope ถ้ามันเข้าใกล้หนึ่งก็คือได้ ถูกต้องเที่ยงตรงสำหรับตัว water meter นะครับ ถ้ามันน้อยกว่าหนึ่งอย่างนี้ก็แสดงว่าใน water meter มันวัดได้มากกว่านิดหน่อย แต่ถ้ามันมากกว่าหนึ่งคือ water meter อ่านได้น้อยกว่านะครับ ทางวัดปริมาตรเนี่ยก็เป็นคล้ายๆอย่างนี้เนี่ยเราก็ทำกราฟสองอันนี้ออกมาแล้วก็ สรุปผล เขียนรายงานแค่นั้นเองนะครับ